ครับพบกับผมต่อช่วงที่ 2 ครับของ Thailand Max เทพสุขิตครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ It All Start at Central ครับ ใช่อันนี้มาดูโฆษณา นะครับ น่ารักมากๆ โฆษณาสมัยก่อนนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลครับ ทุกสิ่งเกิดขึ้นที่เซ็นทรัล กบเขียนโลด้วยนะครับ น่ารักมากๆ เนี่ย The Central Memory Bank ครับ Memories are always อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ทัน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับรถราง เซ็นทรัลวังบูรพาครับ โอ้โห น่ารักมากๆ นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับโอเค ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อ๋อ Memory are always special คือพูดง่ายๆว่าความทรงจำ จะพิเศษเสมอ นะครับผม ครับมีเหมือนเป็นแบงค์สีแดงด้านหลังด้วยนะครับ นี่ ใช่ครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวมาห้องต่อไปเลยนะครับผม แต่เป็นช่วงหน้า <laughs> เดินน้องกบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เป็นช่วงหน้านี่ครับ โอเคครับ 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 พักนี้แล้วกันโอเคครับ